ไขมันมีกี่ชนิด หลายคนสงสัย ไขมันที่มันพอกตามเส้นเลือด ไขมันที่มันจุกแน่นบริเวณหัวใจ ไขมันที่มันทำให้เส้นเลือดอุดตันกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตและไขมันแทรกตับ อาจารย์อยากจะบอกนะว่าไขมันในร่างกายเราแบ่งใหญ่ ๆ ออกเป็น 2 ประเภท แต่ 2 ประเภทนั้นยังแบ่งย่อยออกเป็นอีก 5 ประเภท เดี๋ยวเราตามมานะว่าไอ้2ประเภทมันคืออะไร และไอ้5ประเภทนั้นมันคืออะไร เรามาเจาะลึกนะ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้อาจารย์เลยค่ะ ไขมันในร่างกายของคนเราเนี่ยแบ่งออกเป็น 5 ชนิดอย่างที่บอกไว้ 1 คอเลสเตอรอล 2 ไตรกลีเซอไรด์ 3 HDL 4 LDL 5 ก็คือ VLDL แต่ละองค์ประกอบจะมีความแตกต่างกัน และองค์ประกอบที่เราเห็นชัดๆเลยก็คือคอเลสเตอรอล คอเลสเตอรอลมันคืออะไรคะ เอาตามอาจารย์มาค่ะ คอเลสเตอรอลเนี่ยมันคือสารที่ทำให้เกิดอาการอุดตันของหลอด